วาย
อุ้ยป้าแตแล้วทำ
สวัสดีครับ
โอ้ย บ่ เฮ็ดแม่มันหยัง
วันนี้เราจะพามาชิม
ตื่นขึ้นมานึ่งข้าว
อาหารรสเลิศนะฮะ
แรกหนึ่งข้าวสุก
แบบบ้านเฮาครับ
ล้างถ้วยล้างบวงพร้อม
จอยมาเฮ็ด
อีแตมา
จะเป็นอะไรนั้นก็เราต้องมาดูครับว่าเมนูเด็ดของทางอีสานจังหวัดอำนาจเจริญนี่เราเขาจะทำกันแบบไหนยังไงนะครับ อันนี้ต้องวงเล็บไว้ก่อนนะครับว่า แล้วแต่คนชื่นชอบนะครับ นี่ครับ นี่กำลังนัวนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คุณป้าตุ๊นะครับเนี่ยฮะ
จ้า
เป็นไงครับป้าตุ๊นี่ อันนี้คืออะไรครับ เอาภาษาบ้านเฮา
ลาบเหนียว
ลาบเหนียวนะครับ มันเป็นยังไงครับ มันเกิดจากอะไรฮะ ลาบเหนียว เริ่มต้นเลยครับ
โอ้โห ไปดิ
ปลา เอาปลายังเฮ็ด
ปลาตอง
ปลาตองหรือปลา ภาษาไทยเขาเรียกอะไรปลา <laughs> นี่ครับ เป็นลาบเหนียวนะครับ ลาบเหนียวปลาตองว่ากันอย่างนั้นนะครับ ภาษาบ้านเราก็ปลาตองนั่นแหละครับ ปลาตองครับ เฮ็ดลาบเหนียวนะครับ นี่ครับ โอ้โห เหนียวข้นๆเลยครับนี่ฮะ อันนี้กำลังพ่วมสีแล้วนะครับ กำลังจะเสร็จนะครับ อันนี้แม่ครัวป้าตุ๊ของเรานะครับ ทำอาหารให้เมนูเด็ดแบบนี้นะครับ อ๋อ ปลากาย เออ แหม่ นี่ฮะ นี่ในครัวนะครับ นี่ในครัว ในครัว เรามาชมกันครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ นี่ ตอนนี้ก็เป็น อันนี้อะไรฮะ
ใบบักตูม
ใบบักตูม นี่ใบบักตูมนะนี่ ใบบักตูม มะตูมใหญ่บ้านเรา ไม่ใช่ตูมเล็กนะฮะ อันนี้ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ลาบเหนียวนี่ก็มีการ เชฟอ๋อน เชฟอ๋อนมาดูหน่อย เอาสากมาหน่อย เอาสาก ขั้นตอนการทำนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ ต้องเชฟอ๋อนนิดนึงฮะ อธิบายนิดนึง เชฟอ๋อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะ เป็นยังไงครับ เริ่มแรกเลย
เริ่มแรกก็ได้ปลาตองกายมาครับ
ปลาตองหรือปลากายบ้านเรา
ครับ ปลากาย
นะฮะ
เอาสากมาเบิ่ง
ภาษาภาคกลางเขาเรียกปลากาย
ครับ ปลากาย
แต่ภาษาอุบลอำนาจเจริญเขาเอิ้นปลาตอง
ครับ
ลาบเหนียววันเหาะ
มันจะตัวใหญ่กว่า ปลาตองบ้าน
อ๋อมันสิตัวใหญ่กว่า
แม่นครับ
เขาเอิ้นปลากาย
แม่นครับ ถ้าปลาตองน้ำบ้านนี่มันติดตัวน้อย
คือละ ลักษณะของ โตปลากะส่งปลาตองบ้านเฮา
แม่นครับ
อ๋อเพียงแต่บ้านตัวใหญ่
ครับแล้วก็ปลาตองกายมันจะมีขีบหลัง สามขีบเป็นจุดวงกลมวงกลมนะครับ
ปลาตองกาย
แม่นครับ
จริงๆกับพันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกัน
โอ้นี่ครับ
ตัวเดียวกัน
ขั้นตอนการทำงานไอ้การ เฮ็ดที่แรกๆเฮ็ดจังไดเนาะครับ
ได้ปลามากันแล่เนื้อ
เ
แล่เอาแต่เนื้อมันออก
นื้อดิบเลยแบบดิบๆเลย
เนื้อดิบเลยครับฝัก มุนๆให้ละเอียดเลยครับสับสับสับให้ละเอียด แล้วก็ ส่วนหนังส่วนหัวมันเขาก็ต้มไว้เป็นน้ำซุปครับ
อ๋อต้มเป็นน้ำซุปแบบนี้
ครับผม
นะครับ อ๋ออันนี้คือหนังคือหัว
ต้มเป็นน้ำ ครับผม
หนังหัวมัน
แม่นเขาก็พอได้น้ำเดือดแล้วเขาก็
อันนี้เขาก็ต้องปรุงแบบให้มันได้รสนิดนึง
ครับใส่น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกก้อนเฮาใส่น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาแดกคือน้ำปลาร้านะครับ
ครับใส่น้ำปลาแดก อืม
นี่ฮะให้พอนัวเป็นมาเถอะ
แม่นครับ
เพื่อจะเอาน้ำซุปตัวนี้
มาใส่
มาผสมกับตัวนี้
มาผสมกับตัวนี้ครับ
นี่ครับนักชิมยายทองเนี่ย
ชิมแล้วชิมแล้ว
แม่น
ยายทองชิมแล้ว
ตัวนี้เหนียวอย่างนี้แหละครับ
มันจะเหนียวเหนียวมันมาครับเดี๋ยวผมดูด้วย
ครับตัวยเลย
โอ้มันสิเหนียวเหนียวแบบนี้เนาะ
แม่นครับใส่ปั่นเขา
นี่ครับ ใส่ปั่นขาวเครื่องลาบเหนียว
ครับ ติดตุยเลย แซ่บ กินกับใบบักตูมนี่ครับ
กินใบบักตูม
ครับ
ครับ
แซ่บ
แล้วประเทศนี้เฮามาสับบ่เฮามาตำยังไง
มาสับก่อนแล้วเราก็มาตำ มาหยวก
คือตำดิบๆเลยบ่
แม่น
ได้ปลาสดๆมากันแล้วเอาแต่เนื้อมัน
ครับ
หนังกับหัว ก็เอาไปต้ม
แม่น เอาไปต้ม เอามา
ส่วนเนื้อมันก็ตำให้มันเหนียว
ตำให้มันเหนียวใส่น้ำอุ่นน้ำร้อนเฮา
บัดเทศนี้ วิธีการใส่น้ำอุ่นนี่เฮ็ดจังไดเนาะ
ตักใส่เทื่อละนี่แหละครับใส่เทื่อละ
เหยาะไปเรื่อยๆ
แม่นเหยาะเหยาะไปเรื่อยๆ
เหยาะไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะได้ความเหนียวของปลา
ครับ
นะครับโอ้มันสิเหนียวเอง
แม่นเหนียวเองมัน
เฮาใส่ทีเดียวโพะบ่ได้เลยน้ำหลายๆ
บ่ได้บ่ได้ครับ
โอ้ต้องหยอดไปเรื่อยๆมันจะได้ความเหนียวแบบนี้
หยอดไปเรื่อยๆ แล้ว ก็เนื้อปลาจะฟูขึ้นน้ำนะ
โอ้เนื้อปลาสิฟูขึ้นน้ำแบบนี้
แม่นครับ
นี่ปลาตัวเดียวมันบ่ครับ
ปลาตัวเดียว มันจะฟูขึ้นฟูขึ้น
นะครับ
กินบ่เบิดปลาตัวเดียว
มาเที่ยวนี้เครื่องปรุงกะตามชอบ
แม่นข้าวคั่ว
ข้าวคั่วหัวหอม
แม่นครับเครื่องลาบเฮานี่ล่ะ
เครื่องลาบ
ครับ
บัดเที่ยวนี้ค่ะมันได้เหนียวเหนียวแล้วเฮาจังมาปรุงมันบ่ครับ นี่จังไง
แม่นครับมาปรุง
มาปรุงใส่ข้าวคั่วหัวหอม
ข้าวคั่วหัวหอมบัก นาว ครับ
ปรุงรสด้วย
ครับ
น้ำปลาหรือจะเป็นปลาร้านะครับ
ครับ
เครื่องเคียงเครื่องใส่กับเป็นพวกจำพวกหอมแดง
แม่น ครับ
นะครับ เอาโปะหนานิดนึงนะ
ที่เป็น
นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
ใบบักตูมมันเถาะ ใบบักตูมมันสิเข้ากันเลยแม่นบ่ครับ
เข้ากันเลยครับ หอม
มันสิอมลอมมันเถาะนี่ครับ
แม่นครับ
ได้มาแล้วนะครับ นี่ เป็นลาบเหนียว ลาบเหนียวปลากายหรือปลาตอง
ครับ
นี่ครับ นี่โรยนะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ครับผม ถือไว้นะครับ เป็นเมนูเด็ดทางอีสาน
ครับ
เขาเอิ้น
ลาบเหนียว
ลาบเหนียว
ปลาตองกาย
ปลาตองกาย
ครับผม
นะครับ โอ้ วันนี้ก็ขอขอบคุณเชฟอ๋อนครับ
ครับผม
สุดยอดมากๆ ครับ เดี๋ยวผ่านไปผ่านมาทางอีสาน อุบลราชธานี หรือจะเป็นขอนแก่นมีไหมอย่างเงี้ย
ขอนแก่นก็มีครับ
ขอนแก่นก็มีกุ๊กลักษณะอย่างนี้ทำแบบเดียวกัน
ครับ อีสาน คนอีสานต้องมี ต้อง
คนอีสานต้องจักลาบเหนียว
แม่น
โอ้ ลาบเหนียว ต้อง คันฝากมาทางพี่แมนเบิดเลย
ครับผม
โอ้ นี่ครับ เชฟอ๋อนครับ ขอบคุณมากครับ เชฟอ๋อนครับ
ครับผม ครับ
ครับ ดีครับ อ่ะ เป็นอันว่าลาบเหนียวเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เต็มครกเลยทีเดียวครับ นี่ตัวเดียวนะครับ อ่ะ ใครสนใจก็แวะมาทางอุบลราชธานีครับ แล้วก็อำนาจเจริญนะฮะ บ้านเสี่ยมังกรครับ 0863355209 ครับ นี่ อีสานขนาดแท้แน่นอนนะฮะ
จิรอ จิรอ นี่ นี่ นี่จิรอ